อนนี้ก็มีน้องคอมเมนต์บอกว่าให้พี่ลองขับรถออกมาจากโซน หมายถึงว่าให้ขับรถจากตรงเนี้ยเข้าไปในโซนให้ดูหน่อย เราก็เลยมาลองกันดูนะคะ ว่าจะทำได้หรือเปล่า แล้วน้องๆคิดว่าพี่จะทำได้ไหม มาดูกันนะ อันนี้ก็ได้คันแรกแล้วนะ เอาไปจอดทิ้งไว้ก่อน มาดูต่อคันที่สองค่ะ อันนี้คือที่คิดไว้คือจะเอาแบบไปดันดัน ดันให้แบบมันขึ้นไปนะ แต่ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า ก็มาลองดูกันนะคะ มาลุ้นกันนะว่าพี่จะทำได้ไหม คันแรกก่อนนะ ขับขึ้นไป โอ้ยขับยากจัง นี่เราจะขับขึ้นไปบนบันไดนะคะ นี่ก็มาแล้วคันแรก ฮึบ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 มาจอดไว้ก่อนนะคะ เอาคันที่สองมาดัน เอาคันที่สองมาดันต่อแล้วกัน เผื่อมันได้ นี่ก็มาเอาคันที่สองนะคะ มาดูกันว่าเราจะทำได้ไหม ก็คันที่สองมาดันนะคะ โอ้ยเลี้ยวยากจังเลยเลี้ยวยากจังเลย ดันดันดันฮึบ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 ได้ไหม ได้ไม่ได้ ติดตามกันต่อนะคะ ในคลิปถัดไปว่าเราจะทำสำเร็จไหม จะขับรถเข้าไปในโซนได้ไหมนะคะ บ๊ายบาย